โอเคครับผมกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะฮะ พาทุกคนมาเรียงฟืนนะฮะเตาถ่านกันนะครับผม ก็ฟืนที่ท่านเห็นอยู่ด้านหน้านี่ก็เป็นฟืน ที่ตัดมาเนาะ อันนี้จะเป็นขอแนะนำก่อนว่ามีไม้อะไรมั่งนะครับ อันนี้จะเป็นไม้ เอ่อลองกองนะครับ แก่นมากฟังเสียงนะครับทุกคน เสียงมันจะก้องกังวานอย่างเงี้ยฮะ อันนี้ไม้ยาง มันจะไม่ค่อยแก่นเนาะไม้ยางแต่ผมก็ใส่ไปด้วยกันหมดแหละ พอดีต้นยางมันโค่นนะก็เลยเอามา อันนี้ไม้ มังคุดนะฮะ สังเกตได้ว่าเสียงมันจะไม่เหมือนกัน เสียงมันจะไม่เหมือนกันนะทุกคน แล้วก็ไม้อีกอย่างหนึ่งก็คือไม้อันนี้ฮะ อันนี้เป็นไม้ ทุกคนครับนี่คือ ไม้มะไฟนะครับ ฟังเสียงครับ เสียงมันจะก้องกังวานนะ เห็นไหม เสียงก้องกังวานมาก อันนี้เป็นไม้มะไฟครับผม เนื้อกันกินแก่นเลย แข็งๆนะครับ อันนี้เป็นไม้มะไฟ ไม้มะไฟกับไม้ลองกองนะครับผม ความแก่นพอกันเลยนะครับ เปลือกจะบางๆครับผม เปลือกจะไม่หนาเนาะ โอเคอันนี้จะมาสอนทุกคนเรียงฟืนกันนะครับ เตาถ่านเนาะ บางคนอาจจะยังไม่รู้นะว่าเรียงยังไงกันนะครับ โอเค เดี๋ยวจะพาเข้าไปในเตาถ่านกันนะผมวิธีการเรียงเนาะเรียงยังไง โอเคครับ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเตาถ่านกันแล้วนะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ผนังถ้ำนะครับ ให้ดูรอบๆเลยนะครับ เป็นยังไง เป็นดำๆเนาะ อันนั้นคือที่ผมโบกใหม่เนาะ อันนั้น เป็น รูไฟนะครับ อันนี้ด้านหลังผมก็ที่ถ่ายอยู่หลังกล้องก็จะเป็น รูควันนะครับ เดี๋ยวให้ดูรูควันเป็นยังไง ก็จะเป็นอย่างนี้ จะเป็นควันจะออกตรงนี้นะเห็นแสงไหมนั่นแหละครับ คือรูควันเนาะ ตอนนี้เอาไม้มาแล้วได้หนึ่งท่อนนะ เป็นไม้มะไฟเนาะ การเรียงฟืนนะครับผม เป็นปัจจัยสำคัญเลยนะฮะ บางคนเขาจะเรียง ไล่ตั้งแต่ทาง ปาก ไฟนะครับ ปล่องไฟเนาะ มาทางปล่องควันนะครับผม ซึ่ง ตรงไฟเนี่ย ตรงรูไฟเนี่ย จะต้องใช้เป็นไม้ใหญ่เท่านั้นนะฮะ นี่ครับ ผมเอาไม้มาแล้วนะ ไม้ใหญ่ ซึ่ง ปากรูไฟเนี่ยครับ ต้องใช้เป็นไม้ใหญ่เท่านั้นนะ บางคนใช้ไม้เล็กนี่ไม่ได้เลยครับผม ไฟลุกจนไม่เหลือนะ ไม่เหลือเลย อันนี้เป็นไม้ ไม้ใหญ่เนาะ นี่ครับ เป็นไม้มะไฟใหญ่เนาะ ผมก็จะไว้ตรงนู้นเลยนะครับ ตรงใกล้ๆกับรูไฟเลยให้ไฟมันพุ่งขึ้นมาแล้วก็ ไหม้ตัวนี้ครับ ตัวใหญ่เลยนะครับ ส่วนปล่องควันด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ปล่องควันด้านหลังเนาะ ผมก็จะใส่แต่ไม้ ช่วงนี้ก็จะเป็นไม้ ตรงกลางๆก็จะเป็นไม้ที่มีลักษณะไม่ใหญ่เกินแล้วก็ไม่เล็กเกินนะครับผม ส่วนด้านหลังนี่ตรงปล่องควันนะครับ จะ เป็นไม้เล็กไปเลยนะครับผม เพราะมันไม่ได้โดนไฟเยอะเนาะ ด้านหน้านะครับ จะโดนไฟเยอะกว่าด้านหลังนะครับ โอเคนะทุกคน ด้านหน้าจะโดนไฟเยอะกว่าด้านหลัง ก็เลยต้องใช้ไม้ใหญ่ไปข้างหน้า เพื่อจะเป็นตัว เอ่อ ให้มันให้ไฟมันอยู่นานๆนะทุกคน โอเค เดี๋ยวมาดูกันวิธีการเรียงกันครับ ในเตาก็จะอากาศร้อนๆหน่อยนะครับ อันนี้จะเป็นรูไฟนะครับ ก็ฟืนก็ได้ ประมาณนี้นะครับใส่ตรงตรงนี้นะครับให้เป็นไม้ใหญ่นะฮะ หลักการเนาะคือต้องเป็นไม้ใหญ่เท่านั้นนะครับผมไม้เล็กไม่ได้นะครับไม่งั้น เดี๋ยวไฟนะครับผมมันจะกินไม้เล็กไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วทีนี้ ไม้เล็กหายหมดแล้วไม้ใหญ่ก็จะไม่นั่นนะไม่ติดเลยนะครับถ้าไม้เล็กหายนะต้องเอาไม้ใหญ่ถึงจะพยุงไฟได้นานๆเนาะ ไฟจะได้อยู่นานๆเนาะไม้เล็กมันก็ดับไวนะครับต้องเอาไม้ใหญ่เนาะถึงจะติดไฟแล้วก็อยู่ได้นานๆเนาะ นี่ครับ อย่างนู่นครับสูงมากเลยไม้เล็กนะครับแล้วก็ ลองดันๆดูนะครับว่ามันแน่นหรือไม่แน่นเนาะดันให้มันแน่นๆนะครับมันจะได้ ไฟจะได้ลุกติดต่อกันนะครับ จะเลี้ยงไงตรงนู้นมาครับตรงนู้นนะครับด้านหน้านู้นนะครับ เพราะว่าต้องเลี้ยงไล่ระดับออกไปเนาะ โอเค นี้ก็เรียงได้ครึ่งเตาแล้วนะครับ อีกครึ่งด้านหลังก็จะลามไปเลยครับด้านหลัง โอเคผมทุกคนผมก็จะฝากไว้แค่นี้เนาะ เพราะว่า เดี๋ยวเรียงฟืนเต็มยังไงเดี๋ยวมาบอกเนาะก็สรุปเลยด้วยกันนะครับว่า ไม้ใหญ่นะครับผมไว้ตรง รูไฟให้เยอะๆนะฮะ เน้นเป็นพิเศษเลยตรงรูไฟนะครับที่ไฟต้องขึ้นมาด้านบนเนาะ ตรงนู้นนะเห็นไหมนั่นคือรูไฟนะครับผมที่สุมไฟแหละเอาง่ายคือตรงนั้นมันจะเป็น บ่อสุมนะผมก็จะ ขุดไว้แล้วก็รอเอาฟืนลงครับเอาฟืนสุมลงไปนะฮะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นปล่องควันนะครับนะนะปล่องควัน อันนั้นก็จะเป็นไม้เล็กหมดเลยนะครับวางตรงบริเวณด้านหลังนี้ครับด้านหน้าก็จะเป็น ไม้ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับไม้ใหญ่ก็จะต้องอยู่ด้านหน้าเนาะเพื่อให้ไฟมัน เข้ามาถึงไม้ใหญ่นะครับแล้วไม้ใหญ่ก็จะพยุงไฟไปหาไม้เล็กเรื่อยๆนะครับก็จะ ติดทั่วกันนะครับทั่วถึงเลย นะครับผมถ้าเอาไม้เล็กไว้ด้านหน้าก็ ไฟจะลุก เอ่อไม้เล็กจนหมดนะครับ สรุปเลยนะครับ โอเค วันนี้ครับผม ลุงก็กองไม้ครับเดี๋ยวผมให้ดูเนาะ นะครับกองไม้ ด้านข้างของผมก็มีกองอีกกองนะครับนี่ เตรียมใส่เนาะ โอเคผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ เดี๋ยวถ้าเรียงฟืนเต็มยังไงก็จะมาบอกอีกทีครับผมแล้วก็บอก การจุดการสุมด้วยนะครับแล้วก็ วิธีการปิดนะครับผม โอเคผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ครับผมกดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจด้วยนะครับผม ถ้าคลิปนี้มีสาระกับทุกคนนะครับผมฝากแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะ สำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ